วันนี้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะฮะกีขอเริ่มต้นเอาใจด้วยคอนเสิร์ตนะฮะเอาใจผู้ใช้แรงงานที่ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครเขาจัดขึ้น งานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับจริงๆจัดขึ้นมาตั้งแต่เที่ยงวันแล้วนะฮะแล้วก็จะมียาวไปจนถึงเที่ยงคืน แน่นอนครับศิลปินลูกทุ่งมารอเจอกันเพียบเลยครับ
สนุกกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยละค่ะ มหกรรมคอนเสิร์ตแรงงานไทยเทิดไท้องค์ราชัน ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยปีนี้ถือโอกาสฉลองรวบยอดทั้งวันแรงงานแห่งชาติ และฉลองครบ สิบสาม ปีคลื่นลูกทุ่งมหานครด้วย ก็เลยขนทัพศิลปินนับร้อยชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแคทริยามรศรี แคนดี้รากแก่นและเพชรพุ่มพวงรวมทั้งอีกเพียบ มาขึ้นเวทีมอบความสุขผ่านเสียงเพลง เอาใจพี่น้องแรงงานไทยที่เดินทางมาชมกันอย่างแน่นขนาดลานอเนกประสงค์ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ถนนพระรามเก้าตั้งแต่ช่วงเที่ยงค่ะ
ร้องเพลงให้กำลังใจสำหรับผู้ใช้แรงงานทุกคนเลยที่หนึ่งปีหนึ่งครั้งจะมารวมตัวกันจริงๆแล้วเคนนี่เองก็เป็นผู้ใช้แรงงานนะเป็นผู้ใช้แรงงานมากด้วยตลอดปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้เลยว่าการที่มีวันสำหรับผู้ใช้แรงงานหนึ่งวันให้มารวมตัวกันได้พักผ่อนเราเลยอยากให้เขาได้ความสุขเต็มที่แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนวันนี้นะคะถึงแม้เสียงจะไม่ค่อยมีแต่วันนี้บอกให้บอกเต็มที่มีเวลาสั้นๆแต่จะขึ้นไปให้สนุกสุดนะคะให้สมกับที่ทุกคนรอคอย
นอกจากนี้นะคะยังมีบริการฟรีแก่ผู้ใช้แรงงานทั้งตรวจสุขภาพ ตัดผมและฝึกอบรมอาชีพอีกด้วย ซึ่งความสุขและความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะยังมีทัพศิลปินลูกทุ่งแถวหน้าของเมืองไทย แตะมือกันขึ้นเวทีโชว์ยาวๆไปจนถึงเที่ยงคืนโนน อาทิก้องห้วยไร่ ไผ่พงศธร และอีกเพียบค่ะ ที่สำคัญเวลาทุ่มตรงก็จะมีการจุดเทียนถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หรือว่าทาง Facebook Live นะครับก็สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้ได้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะฮะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีศิลปินรอเจอคุณผู้ชมอยู่อีกเพียบเลยนะครับมาเจอกันได้นะครับที่บมจ.อสมทถนนพระรามเก้าที่ลานอเนกประสงค์ครับ